ย่อเข่าซึ่งการย่อเข่าเป็นการ เพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อหน้าขาแล้วก็น่อง ขณะเดียวกันตัวต้องยืดตรงแม้ขณะย่อเนี่ย ก็ไม่ใช่โน้มไปให้ให้ให้ โน้มไปทางข้างหน้าบ่อยๆแล้วการเคลื่อนย้ายร่างกายเนี่ยจะต้องย่อแล้วถ่ายน้ำหนัก ไปที่ขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนแล้วข้างหนึ่งจะเบา แล้วค่อยๆย่างออกไป การทำเนี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อเข่า น่อง หน้าขาเนี่ยถูกฝึกให้ใช้กำลังเหมือนกับเรายกบาร์เบลหรือยกอะไรที่หนักๆแล้วเคลื่อนตัวอย่างช้าๆท่าทางไม่ว่าจะเป็นร้อยแปดท่าห้าสิบท่าหกสิบท่าสามสิบท่าเนี่ย ก็ไม่เกินไปจากหลักการพื้นฐานคือการ โยก ที่เอวโดยที่ข้างบน จะมีลักษณะตั้งตั้งตรง โดยมือเนี่ยไม่ไม่เคลื่อนย้ายตามอิสระแต่ไปกับตัว เวลาเคลื่อนย้ายถ่ายเทเนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนไป ถ้าฝึกบ่อยๆแล้วกำลังขาก็จะแข็งแรงมาก อันนี้เรื้อมานานละ แต่จำหลักการพื้นฐานได้ดีไม่ว่าจะเป็น เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา ก็อยู่บนพื้นฐานนี้คือช้าไว้ ใช้เอวเป็นตัว พามือและไต้ต้งเสย ไม่ว่าจะโยกจะย้าย ก็จะอยู่ในมิตินี้ตลอดไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง มือแค่เพียงเบี่ยงเบนเล็กน้อย แต่ใช้พลังของเอวเป็นตัวเคลื่อน นี่เป็นท่าพื้นฐาน ทำให้สมาธิ ตั้งดิ่งตรง การออกกำลังจะเป็น ภาพ slow motion แต่เวลาเขาต่อสู้จริงๆก็จะ โดยใช้เอวย่อแล้ว ซึ่งอันนี้จะต้องผ่านการฝึกอย่าง ต่อเนื่อง เป็นเวลานานช่ำชองถึงจะปล่อยพลังโดยที่ ไม่ได้สูญเสีย งั้นคนจีนก็จะมีขบวน ท่าที่ต้องระมัดระวัง คำเตือนหนึ่งก็สี่ตำลึงปัดพันชั่งคือคุณส่งแรงมาเท่าไหร่ฉันตั้งรับแล้วฉันใช้แรงของคุณเนี่ยเหวี่ยงคุณไปเลย เรียกว่าสี่ตำลึงปัดพันชั่ง